ครับผมแชมป์ KC Racing ครับผม สวัสดีพี่น้องประชาชน มิตรรักแฟนเพจ KC โชคอัพนะครับผมฮะก็ วันนี้ผมก็ พามาดูเจ้า Toyota Camry ACV 40 นะฮะ มาใส่โช้ค strut Silver Neomax Prime เจ้า Silver Neomax Prime เนี่ยฮะดูจากรูปร่างหน้าตาและสีสันเนี่ยผมว่า สวยถูกใจหลายๆคนดูดุดีผมว่านะ ดูดุแล้วก็ดูแบบว่า แพงนิดนึงอ่ะ สีเนี่ยผมว่าดูมันแพงๆหน่อย ครับ เจ้า strut ปรับเกลียวเนี่ยก็เป็น monotube นะฮะอย่างที่บางคนหลายๆท่านอาจจะทราบบางท่านก็ยังไม่ทราบ แต่ผมก็จะพูดให้ท่านทราบว่า strut ปรับเกลียวตัวนี้ มีความนุ่มปรับนุ่มแข็งได้30ระดับ อยากได้แข็งก็หมุนไปขวาสุด อยากได้นุ่มมากๆเลยก็หมุนไปซ้ายสุด ครับผมแต่ถ้าอยากจะได้ feel แบบไหนที่พอดีกับตัวเองก็ลองปรับเองได้ที่บ้าน ครับ ต้นหน้าก็ปรับง่ายต้นหลังก็ปรับง่ายอันนี้แต่ถ้าจะปรับขึ้นลง หมายถึงความสูงความต่ำของรถนะฮะขี่เข้ามาหาเราได้ที่ร้านเลยเราปรับให้เนี่ย อันนี้ก็คือเป็น strut ปรับเกลียวที่ปรับความสูงต่ำของรถได้ครับผม ก็ โดยรวมแล้ว feeling ผมเคยลองแล้ว ลองหลายคันแล้วพวก Camry เนี่ย feeling ดีเลย แจ๋ว ไม่น่าเชื่อว่า strut จะนุ่มได้ครับผม แต่ก็ไม่ย้วยคือแน่น อันนี้จะเป็นหัวปรับของข้างหลังนะฮะซึ่งมันจะปรับยากแต่ทีเนี้ยเขาก็ พัฒนาขึ้นมาโดยการมีตัวนี้ขึ้นมาช่วยเพื่อที่จะได้หมุนปรับเองง่ายขึ้นในเรื่องของความนุ่มความหนืดนะฮะแล้วก็จะมีนี่ ลูกหมากกันโคลง เป็นไงนี่ ทำเป็นเท่นี่ ลูกหมากกันโคลงแถมมาให้อีกด้วยนะครับคู่หน้าก็ดูนะครับว่าเดี๋ยวช่างติดตั้งให้เราเสร็จแล้วก็ตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยแล้วผมก็จะพาลูกค้าไปลองรอบหนึ่งแต่ใครอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับโช้คตัวนี้หรือว่าใส่แล้วกับรถคันนี้ feeling เป็นยังไง ครับเดี๋ยวเราผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างลูกค้าก็ไปดูกันเองครับผมวันนี้ผมว่าฝากเพจร้าน KC Racing YouTube KC Racing ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับครับสวัสดีครับ